สวัสดีครับทุกคนวันนี้รายการ Freedom World เราจะพาทุกท่านไปที่วัดเขาจูมฆ้องนะครับ หรือวัดเขาจอมจ้องนะครับ ชาวบ้านพากันเรียกว่าอย่างนั้นนะครับ ซึ่งจะอยู่ในตัวเขตอำเภอบ้านเขว้านะครับ จังหวัดชัยภูมินั่นเองนะครับ โดยภายในนะครับจะค่อนข้างเป็นหินนะครับ เข้ามาค่อนข้างลำบากนิดหน่อยนะครับ ตรงที่เราจะไปนะครับมันก็คือมหาเจดีย์ศรีจันทรานะครับ โดยเจดีย์นี้นะครับเป็นเจดีย์ใหม่ครับที่ถูกสร้างขึ้นมานะครับ โดยพระราชภาวนาจารย์เจ้าคณะจังหวัดชัยภูมินะครับ พร้อมด้วยผู้ที่ศรัทธาและพุทธศาสนิกชนนะครับ และนี่ก็คือบรรยากาศข้างล่างนะครับ ก่อนที่เราจะพากันขึ้นไปยังเจดีย์ข้างบนนั่นเองนะครับ
ต้นไม้เยอะครับช่วงนี้ มีเยอะเป็นบางวัน ครับ โอเคครับ ลงมาเลาะมาตรงนี้ครับ ครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนเนาะ
ตรงจุดนี้นะครับก็จะเป็นทางขึ้นไปยังยอดเจดีย์นะครับ
เฮ้ยแม่งสวยว่ะข้างบนแม่งโคตรสวยอ่ะ ดู ว้าว สุดยอด โอ้และแล้วตอนนี้เราก็ขึ้นมาบนเจดีย์แล้วนะครับผม แบบว่าสุดยอดมาก สวยสุดๆเห็นวิวไหม สุดๆไปเลย ว้าว เต็มไปด้วยเขาฝั่งเต็มไปด้วยเขาหมดเลย เขตฝั่งนู้นน่าจะเป็นหนองบัวแดงมั้ง
ลักษณะเจดีย์เนี่ยเป็นเจดีย์3ยอด ด้านล่างเป็นอาคารโล่งนะครับ มุกประดับอยู่4ด้าน ด้านในเป็นพระพุทธรูปนะครับ ส่วนด้านบนนะครับเป็นประดิษฐานด้วยพระบรมสารีริกธาตุนั่นเองนะครับ
เป็นเจดีย์ข้างบน สวยมาก เดี๋ยวเราจะเข้าไปถ่ายข้างในนะเดี๋ยวเปิดประตูเข้าไปอันนี้จะเป็น ศาลปู่เสือศาลปู่เสือครับ นี่ครับ ขออนุญาตถ่ายข้างในนะครับ นี่นะ นี่ นี่ ก็จะมีตู้รับบริจาคอะไรอย่างนี้เนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นระฆังก็จะเป็นเจดีย์วนรอบจะเป็นทางที่เดินวนได้นะครับ มันก็จะมีระฆัง คือวิวสวยมากอะขับรถมามองไม่เห็นตรงเจดีย์ตรงนี้เลยอะ ขับมานี่คือมืดมองไม่เห็นเลยแต่พอขับมาแถวโซนนี้นี่ สว่างมาก เห็นเจดีย์แต่ไกลเลย มาตีระฆังหน่อยสิ ตีระฆังเอาด้านไหนดูด้านนี้แล้วกันโอ้ มา มงตี ทางนี้แล้วกันอ่ะ 1 2 3แจม ถือกล้องเองถ่ายเอง โอเค แจมเวอร์ อ๋อ นก สุดๆ คือถ้ามองมาจากทุกทิศน่าจะมองเห็นเจดีย์ตรงเนี้ย คิดว่านะ แต่โชคดีวันนี้ฝนไม่ตกนะครับ ออกมาได้เพราะว่าดูกรมอุตุแล้วว่า วันนี้ฝนไม่น่าจะตกเพราะว่าวันนี้แดดมา แล้วฟ้าก็ไม่ได้มืดด้วยกำลังพอดีครับ ตอนนี้เริ่มร้อนละขึ้นมาจากข้างล่างนี่ก็คือ หมดแรงเลย เดี๋ยวเราเข้าไปถ่ายข้างในแล้วกันเนาะ
ส่วนนี้ก็คือบรรยากาศข้างในนั่นเองนะครับ มีทั้งการบูชาธูปเทียนและก็บริจาคเงินนั่นเองนะครับ
ข้างบนนะครับ จะชันหน่อย ระวังเรื่องระวังลื่น โอ้โห ชันอยู่นะ เอาขึ้นไปอีกเหรอเนี่ย ขึ้นไปอีกอันนี้คือชั้น2มีชั้น3ขึ้นไปอีก โอ้โห สุด อึ๊บ อึ๊บ ฮะอย่าบอกว่า <laughs> มีขึ้นไปอีกเหรอ ทำไมเยอะแบบนี้ พุทธรูปครับ ยังมีขึ้นไปอีกเหรอเนี่ย อันนี้คือ พระธาตุ อะไรอะ กราบนมัสการพระธาตุชั้น4โอ้โห มี4ชั้นเลยเหรอเนี่ย พระเจ้า โคตรชัน ลงยังไงวะเนี่ย <laughs> อ๋อ คือพระธาตุ ชันมาก แสดงว่าก็มีคนมาทำความสะอาดตลอดเนาะ นี่เนาะ อันนี้ก็คือแสงมันจะอับหน่อย ตรงนี้ก็คือส่วนที่อยู่ข้างบนเลยนะครับ นี่ วาทานิกันเตจติยังสัมพังสัพพทานิสุปฏิทตังสาลีริกธาตุมหาโพธังสุทธ
ยังไงก็ขอแนะนำแล้วก็เรียนเชิญให้พุทธศาสนิกชนที่มีจิตศรัทธาแล้วก็เดินทางมาเยี่ยมชมที่นี่ได้เลยนะครับ รู้สึกดีใจมากครับที่ได้มาที่นี่นะครับ สวยงามมากเลยครับ
และตอนนี้นะครับเราก็ไปไหว้พระธาตุเรียบร้อยแล้วนะครับบนเจดีย์นะครับ แล้วก็ หลังจากนี้เราก็คงจะกลับกันแล้วนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามพวกเรานะครับ Freedom World นะครับ ยังไงก็ติดตาม EP ต่อไปว่าเราจะมีอะไรให้มาดู